ากให้มุดอะเอาแล้วมันกดโอ้โห เป็นอะไรกับผมมากไหมเนี่ย เฟดไปแล้วแล้ว เฟดทำไมวะเนี่ย กล้าอีกแล้วเหรอ เอาเลยครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็ไม่อยู่กับทีมชุดนอนไม่ได้นอนนะเพราะว่าต้องมาวิ่งจุกในวอนเฮ้ยโคตรจะของตองอันนี้ก็เป็นชุดติมนะที่กิจกรรมเพิ่งผมมันได้มันนะสักพักละแต่ผมยังไม่ได้ทำคลิปลงรู้สึกว่ามันมีผ้าปิดตาด้วยนะแยกมากับแบบชุด เป็นส่วนหัวนะดูน่ารักมากเอาตรงมาพบกับพับกบในด่านหนองน้ำวะเฮ้ย มุกอะไรไม่รู้ เกิดด้านหลังเลยนะเพื่อนเราจะไปเปิดด้านหน้าใช่ไหมเราต้องรีบวิ่งไปอ่ะ หุยเพื่อนเราเป็นงานจัดเขาเปิดในทุกบานเลย เฮ้ย เพื่อนเราจุกยับแน่เลยอะวางอันนี้ให้ก่อนพยัน ขอทูบเฮ้ยตรงนี้ไม่มีเครื่องมารีบเซตรีบเซตผมมี quest ด้วยนะ quest ปักธูปตะปูเบลฮะอยู่ข้างหลังบ้านโอ่ง คิดว่ามันจะมาอย่างนี้ไหมนั่นแหละ <laughs> เอ้ย ไม่ได้ทำ quest ดีๆสักตาเอาจริงนะ quest ก็ยากเลยแต่ละ quest หมายถึงของเซอร์อะ ยิ่งไอเอาตะปูก่อนยิ่งไอ quest แบบสวด30เครื่องแบบเป็นอะไรที่ยากมาก อะไรอะ เอ้า อะไรวะน่ะ เอ้า ผีเขาอยากมุดโอ่งเหรอ เอาไม่ตามผมด้วย อะไรวะน่ะ ผีเขาเล่นไม่เป็นแน่เลย โอ้ยขอสวดหน่อยเถอะ ไม่ใช่สวดดิขอติดธูป เขายังไม่จบกับไอ้โอ่งนี้อีกเหรอผมเอาธูปไปติดเครื่องอื่นก็ได้เหมือนเขาจะห่วง โอ่งนี้มากแบบไม่อยากให้มุดอะเอาแล้วมันกดโอ้โห เป็นอะไรกับผมมากไหมเนี่ย เฟดไปแล้วแล้ว เฟดทำไมวะเนี่ย เฟดและออกเฟด คือขอติดธูปได้ไหม ขอติดธูปหน่อยนะ ไปตามยูรินุ่น กล้าอีกแล้วเหรอ คือมันจะรักอะไรชุดติมสีฟ้าขนาดนั้นคืออยากได้ชุดติมว่างั้น อยากได้ชุดนอน อุ้ย <laughs> โดนทีนึงอุ้ย กลับเข้าตู้อ๋อโดนแล้ว <laughs> รักเลยเพื่อนรักเลยเพื่อนเจ๊เอ๋นี่แปลว่ายันเพื่อนแฟดนิดหน่อยมีกล้องบอนั่นแหละ ดักแฟดฮะโดนดักแฟด แล้วก็ไปไล่ยูริซะนะ ไล่ใครก็ได้ตอนนี้ขอสวดก่อนอยากทำ quest คือผมแบบสวด3 คลิป10เครื่อง แล้วมันเป็นอะไรที่ยากมากตาหนึ่งสวดได้อย่างมากก็3เครื่อง แต่เหมือนตาเนี้ยผมจะไม่ได้สวด ผีเป็นอะไรกับผมวะเนี่ยไม่คิดจะไล่คนอื่นเลยเหรอ อยากได้ชุดนอนขนาดนั้นเลย โอ้โดนทีหนึ่งนะถ้าลงตามมาไม่ตามแล้วน่าจะไปไล่คนอื่นละ ปวดหมดก็ละสวดแบบ 300% นะ ต้องรีบสวดเข้าไว้โอ้ โอ้ย ผมเครียด ขอสวดเถอะ ขอสวดดีๆเถอะแล้วจะอาติดผมทำไมวะเนี่ย โอ้โหเฟดตามมาด้วย เฮ้ยมีน้ำอยู่ข้างหน้ามียาด้วย มีของเยอะอยู่เนี่ยเล่นได้นาน คือไปไล่นิพาไหม โอ้โห รักอะไรในติมขนาดนั้นเอายูริแฟดให้หน่อยเออนั่นแหละโดนไป ไปไล่คนอื่นบ้างเหอะคือขอทำ quest สวด คือถ้าไม่มี quest เนี่ยว่าไปอย่างแต่ quest สวด30เครื่อง คือทำกี่ตามันจะเสร็จนะ อย่างต่ำสุดเลยนะก็10ตาอันนี้คือต่ำสุดๆเลยนะ แต่ส่วนใหญ่เพื่อนมันจะติดก่อนหรือไม่ก็แบบ ผีมันในเนี้ย โอ๊ยกดไม่โดนเลย โอ้อีกแล้วอะไรเนี่ย คือแบบจริงจังไหมเนี่ย อย่าทำอย่างนั้น เฮ้ยเขาไม่เห็นเนียนอยู่อะสเต็ปสวนวะสวนมาสวด ถ้าผีโผล่มาเนี่ยผมน่าจะโดนฮิตหนึ่ง เฟยไปไหนแล้ววะ แค่ไม่ไล่ผมนี่ก็แบบอุ่นใจแล้ว อีกแล้วเหรออ๋อแล้วติดกำแพง ยูริตายโคตรไวเลยไอ้บ้าเอ้ย คือแบบ ขอติดเครื่องได้ไหมมียาตรงนี้ผมจำได้ผมฉีดเลยแล้วกันนะ คือ quest ผมเนี่ยจะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ยไม่น่าเสร็จนะ ถ้าไม่เล่นแบบทั้งวันจริงๆคงไม่น่าเสร็จเอาเครื่องนู้นก่อนเครื่องนี้มันได้นิดเดียวเอง คือแบบขอสวดหน่อยเหอะแบบขอสวดได้ไหมคือแบบ ขอทำ quest อะแบบรู้จักไหม หรืออยากจะเอามีดไหม เอามีดไหมบอกว่าเอามีดไหม นี่ไง มันเป็นอะไรกับติมวะเนี่ย อ๋อแล้ววิ่งติด ไอ้ผีวิ่งติด คือแบบเครื่องมันจะเสร็จอยู่แล้วไปไหนล่ะ กลับไปข้างหลังโอ่งเหรอเฮ้ยคือเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งเสร็จอย่าเพิ่งเสร็จ ขอแต่หน่อยขอมีส่วนร่วมสวย quest ผ่านบอกว่าเนี้ย ได้หนึ่งปะไปละผมไปละผมแบบ ได้หนึ่งก็พอใจ ขออีกอันหนึ่งขออีกเครื่องหนึ่ง ไม่รู้ว่าได้ไหมแบบเมื่อกี้ ขอหน่อยขอส่วนหน่อยเพื่อน อุ้ยนิพานไปติดเครื่องล่าง ผมบอกเลยว่าผม แบบ กดแม่นมาก เรียบร้อยอะติดเครื่องสุดท้าย ไหนมาเล่นมา โดนมีดไปต่อยเลยเพื่อนเอาเลยเต็มที่ ใส่เต็มที่ใส่ให้สุด อุ้ย <laughs> คิมิโนโตะจัด ดูตาติมดิโคตรแบบ เฮ้ยน่ารักจัดเลยอะไรครับเนี่ย ตามชุดมันก็มีนี่ด้วยนะ ไอตัว H อะตัว HS อะน่าจะมาจาก Home Survive ไหม มันคงจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เฮ้ยผีติดสายสิญจน์นะ ได้น้ำมนต์น้ำมนต์ก็ได้มั้ง ได้อยู่แหละ กล่องนี้ไม่เปิดเลย สวัสดีนิพาผีเขาไปไหนแล้วเขาไล่ใครแล้ววะ ทีงี้เราไม่ไล่ผม เหลือจะเชื่อเลย เฮ้ยสายสิญจน์พันไหนพันไหนอุ้ยติดอ้าว ใครมันพันด้วยวะน่ะพันไม่ได้เลยผีที่ใส่สิญจน์สองอันแล้วมันจะตายแล้วไปไหนแล้ววะ ข้างหลังไล่ยูริ โอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดักหน้าดักหน้าดักหน้าปากซอย เขากลับไปทำอะไรวะน่ะโดนแฟดเหรออุ้ยไม่โดน เออ รู้จักว่าสะบัดเมาส์อ่ะ นี่เรียบร้อยอ่ะ มาเราก็มาอยู่กับทีมเสื้อฟ้าคนเดิมนะก็ยังไม่จบไม่สิ้นกับไอ้ quest แบบสวด30เครื่องนี้อยู่ดีมันเยอะมากเลยฮะแบบโคตรจะเยอะเยอะจะจัดด่านนี้คือไม่มีของก็เล่นยากอยู่นะเอาจริงๆอ่ะถ้าโดนตัวเดินนะ ต่อให้เป็นพายก็ยังยากอยู่ดีอ่ะผีน่าจะไปพังฝั่งโน้น เซตของมาด้วยเดี๋ยวเซตพยันเฮ้ยเบลมานี่เฉย สวัสดีครับ แปะโหลด ผม save ประตูไว้ก่อนเฮ้ยเปิดโล่ มี Poltergeist แน่เลยฮะ สภาพอย่างนี้เดินติดด้วย นี่แน่ Poltergeist อย่างนั้นเหรอ <laughs> แล้วยูริเขามาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย ขอตะปูไปนะเพื่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมไปแบบไปปักตะปูสวดแล้ว สวด30เครื่องผมบอกเลยว่าผมไม่ทำอะไรอะเกมเนี้ยจะสวดอย่างเดียวอะชีวิตมีเพื่อสวด อยู่เพื่อสวด เฮ้ยมีคนหน้าแดงแล้ว หน้าแดงแล้วหนึ่งคนโอ้ยเพื่อนปักรัวๆเลยวะ คือผม เอา เบลมา หมามันเป็นไรไม่รู้มันชอบเห่าตอนแบบช่วงกลางคืนด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกัน เห่ากันใหญ่เลยอย่าเอาใหญ่เลย แล้วแบบ ชอบเห่าตอนอัดคลิปนะไม่เข้าใจเหมือนกัน นั่นแหละเห่าเข้าไป น้ำตาจะไหล ใครก็ได้ช่วยหยุดการเห่าของหมาช่วงอัดคลิปที สวดข้างบนนะเฮ้ยข้างบนสวดน่าจะได้เครื่องหนึ่งไหมไม่ช่วยสวดว่ะ ผีไล่อยู่ไหมเห็นหัวผีไหมทุกคน เห็นปะเห็นปะ <laughs> เสร็จแล้วเครื่องที่สองโคตรไวอ่ะเกมนี้ เครื่องสองหุ้ยไวจัด อ้าวอ้าวอุ้ยเกือบโดน เฉียดแบบเฉียดหลังแบบมีดแบบปาดแบบปาดปลายเสื้อไปแล้วอ่ะ ไม่โดนโยก เฮ้ย อย่าพึ่ง ไปไหนแล้วผีไปแล้วนะ อย่าพึ่งนี่หมายถึงหมานะ เหลือเครื่องสุดท้ายแล้วเครื่องเดียวเครื่องสุดท้าย โอเคผมนี่อุ้ยน้องนี่มาสวยดิ ของครบอย่างนี้ปักแล้วบอกเลยผมปักแล้ว ลากไปนู้นนะลากไปนู้นนะอย่าลากกลับมาถ้าผีเล่นเป็นเนี่ยโดนโซนแบบโซนหนักนะฮะ ต้องทำของเสร็จเครื่องซ้ายบนเขาสวดไปเยอะแล้วผมวะนะ ไล่อะไรกันอยู่ข้างหน้าผมปะเนี่ย ลากมาใส่ด้วย เฮ้ย สวดต่อนะถ้าไม่เอาอ่ะ บางทีผมก็สงสัยนะบาง quest มันก็ใช้เวลาทำแบบ โคตรนานอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ทำง่ายๆนะสวดอุ้ยเครื่องเสร็จแล้วสวด30เครื่องอ่ะ คือแบบโอกาสที่มันจะได้ติดเครื่องอ่ะมัน ไหนจะเพื่อนร่วมทีมติดอีกไหนจะผีมันจะเล่นเป็นแบบ มันจะมีโอกาสได้สวดมากน้อยแค่ไหนอ่ะ โดนไล่อีกอะไรอย่างเงี้ย ยากนะ quest เนี้ยเอาจริงๆอ่ะเอ้าจบแล้วเหรอยังไม่ได้ตีผีสักทีเลย เกมไวเกิน เอาละครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม